สิบสอง กฎเหล็กรวยเร็วแบบเศรษฐีจีน สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่งลงมือก่อนคิดทีหลัง เศรษฐีจีนจำนวนมากเลยนะคะ เขาเติบโตมาจากความจน ความยากลำบาก และโลกที่ไม่เคยรับประกันอะไรให้พวกเขาเลย ทุกบาททุกสตางค์ในวัยเด็กคือการต่อสู้ ทุกมื้ออาหารคือความไม่แน่นอน สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้พวกเขาเชื่อเพียงอย่างเดียวว่า ถ้าเห็นโอกาสจะต้องคว้าให้เร็วที่สุด พวกเขาไม่กลัวความผิดพลาด เพราะเคยผ่านความล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรจะเสีย สิ่งที่น่ากลัวกว่าความผิดพลาดก็คือ โอกาสที่หลุดมือไป ถ้าวันนี้ไม่ทำ พรุ่งนี้อาจจะไม่มีอีกแล้วก็ได้ ในโลกธุรกิจมันไม่เหมือนกับสนามสอบนะคะ ที่สอบตกแล้วก็ยังมีรอบแก้ แต่โอกาสใหญ่ ถ้าเกิดว่าหายไปแล้วก็ไม่กลับมาอีก มีเรื่องเล่าของนักธุรกิจจีน เขาได้เจอที่ดินแปลงใหญ่กลางเมืองในราคาที่ต่ำกว่าตลาด เขาไม่รอประชุมบอร์ด ไม่รอทนายร่างสัญญา เขาแค่ส่งคนไปวางเงินมัดจำในทันทีภายในคืนนั้นเลยค่ะ และภายในหนึ่งปี ที่ดินนั้นก็กลายเป็นศูนย์การค้าขนาดยักษ์ มูลค่ากระโดดขึ้นมาหลายเท่า เพราะการลงมือก่อนเพียงครั้งเดียวนั่นเอง นี่คือความแตกต่างระหว่างนักล่ากับคนที่มัวรอแต่ความสมบูรณ์แบบ คนที่มัวแต่คิดหาวิธีที่ดีที่สุด สุดท้ายมักจะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่คนที่กล้าลงมือ ถึงแม้ว่าจะพลาดบ้าง ก็ยังมีโอกาสแก้ไขได้กลางทาง และก็ได้กำไรมากกว่าคนที่ยังนั่งอยู่ที่จุดเริ่มต้น บทเรียนนี้สอนเราไว้ว่า การลงมือคือการซื้อเวลา เวลาที่คนอื่นมัวแต่ลังเล คุณกลับก้าวไปข้างหน้า เวลาที่คนอื่นยังปรึกษาหารือกัน คุณกลับครองตลาดไปแล้ว และนี่แหละค่ะ คืออาวุธลับที่ทำให้เศรษฐีจีนแซงคนทั้งโลกได้อย่างรวดเร็ว ข้อสอง เงินคืออาวุธ ไม่ใช่เครื่องประดับ เงินสำหรับเศรษฐีตะวันตก มักจะถูกเก็บสะสมไว้ในกองทุน ครอบครัวหรือว่าโครงสร้างที่มั่นคง ราวกับปราสาทใช่ไหมคะ พวกเขามองเงินเหมือนกับเครื่องประดับที่ใช้บ่งบอกสถานะ วางเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบให้คนเห็นว่าฉันมั่งคั่ง แต่สำหรับเศรษฐีจีน เงินไม่ใช่สิ่งที่เอาไว้ชื่นชม เงินคืออาวุธที่ต้องหยิบขึ้นมายิง ใช้มันโจมตีตลาด ยึดพื้นที่ และก็ขยายอาณาจักรให้รวดเร็วที่สุด ทุกบาทคือกระสุน ทุกการลงทุนคือการศึก ใครที่เหนี่ยวไกก่อน คนนั้นครองสมรภูมิรบได้ ลองคิดภาพตามนะคะ ในย่านการค้าแห่งหนึ่ง มีที่ดินร้างติดรถไฟฟ้าที่คนยังไม่ให้ความสนใจ นักลงทุนตะวันตกอาจจะต้องกลับไปทำรีเสิร์ช เขียนรายงาน เพื่อตรวจสอบความเสี่ยงนับร้อยหน้า แต่เศรษฐีจีนเพียงแค่ได้ยินว่าตรงนี้มีโอกาส ก็พร้อมที่จะสั่งให้ลูกน้องวางเงินทันที ผลลัพธ์ก็คือไม่ถึงสามปี มีตึกสูงระฟ้าผุดขึ้นเต็มไปหมด มูลค่าก็กระโดดเป็นสิบเท่า นี่คือพลังของการใช้เงินเป็นอาวุธ ไม่ใช่เครื่องประดับ เพราะถ้าเกิดว่าเงินถูกเก็บไว้นิ่งๆ มันก็เป็นแค่ก้อนกระดาษในตู้เซฟ แต่ถ้าเงินถูกส่งออกไปยึดตลาด มันก็จะกลับมาพร้อมกับกองทัพใหม่ ที่ก่อกำแพงธุรกิจให้สูงขึ้นในทุกวัน บทเรียนของเรื่องนี้ก็คืออย่ามองเงินเหมือนกับสร้อยทองที่แขวนไว้บนคอ แต่ให้มองเงินเป็นดาบที่พร้อมจะออกศึก เมื่อใช้มันอย่างกล้าหาญ คุณไม่เพียงแต่ปกป้องตัวเอง แต่ยังบุกยึดพื้นที่ที่คนอื่นไม่กล้าแตะ และตรงนั้นแหละค่ะ คือเส้นทางสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง ข้อ สาม ความเร็วชนะความถูกต้อง ในสนามธุรกิจ ความเร็วคือดาบคมที่ฟันลงมาก่อนใคร เศรษฐีจีนเขาเชื่อว่า ช้าเท่ากับแพ้ เพราะในโลกนี้นะคะ ไม่มีใครมารอให้คุณพร้อมหรอกค่ะ ทุกนาทีที่ลังเล ก็มีอีกพันคนกำลังวิ่งเข้าเส้นชัยแทนคุณ ไม่ใช่ว่าทุกการตัดสินใจต้องถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พวกเขารู้ว่าการเร็วเท่านั้นที่จะทำให้ได้เปรียบ ถึงแม้ว่าจะผิดพลาด ก็ยังแก้ไขได้กลางทาง แต่ถ้าเกิดว่าช้า โอกาสนั้นก็หายไป และก็ไม่มีใครการันตีได้ว่ามันจะกลับมาอีกครั้ง เรื่องเล่ามีอยู่ว่า มีนักลงทุนจีนรายหนึ่ง เขาเห็นโอกาสในบริษัทเทคโนโลยีเล็กๆ ที่เพิ่งเริ่มต้น เขาไม่ได้รอผลวิเคราะห์ ไม่ได้รอรายงานตลาด เขาเพียงใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงในการตัดสินใจลงเงินก้อนใหญ่ แล้วภายใน ห้า ปี บริษัทนั้นก็กลายเป็นยักษ์ใหญ่ระดับประเทศ ส่วนเขาก็ได้กำไรหลายร้อยเท่า เพราะว่าความเร็วที่ตัดสินใจในวันนั้นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คนธรรมดาไม่กล้าทำ เพราะเราถูกสอนให้รอจนพร้อม รอให้แน่ใจ แต่เศรษฐีจีน เขากลับชินกับการพุ่งออกไปก่อน แล้วก็ค่อยหาทางแก้ในภายหลัง พวกเขาไม่ได้มองหาความถูกต้องที่สุด แต่เลือกความได้เปรียบมากที่สุด บทเรียนนี้สอนเราว่า ในโลกแห่งการแข่งขัน คนที่แม่นยำที่สุดอาจจะยังไม่ชนะ แต่คนที่เร็วที่สุดมักจะเป็นเจ้าของสนามรบเสมอนั่นเอง เพราะความรวดเร็วไม่เพียงแค่ทำให้ครองตลาดได้ก่อน แต่ยังทำให้คู่แข่งหมดโอกาสแม้แต่จะเริ่มต้น ข้อ สี่ การเอาชนะคือหัวใจของชีวิต สิ่งที่ผลักดันเศรษฐีจีนนั้นไม่ใช่เพียงตัวเลขในบัญชี แต่คือไฟแห่งการเอาชนะที่ลุกโชนอยู่ในอก พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่เงินล้านหรือว่าหมื่นล้าน เพราะว่าเงินไม่เคยทำให้หัวใจเต้นแรงได้เท่ากับชัยชนะ ธุรกิจสำหรับพวกเขาไม่ใช่กิจการ ไม่ใช่แค่เครื่องมือหาเลี้ยงชีพ แต่มันคือสนามรบที่ทุกวันจะต้องพิสูจน์ว่าฉันเหนือกว่า ทุกการลงทุนคือการประลอง ทุกดีลที่ปิดได้คือการโค่นคู่แข่ง ทุกการเติบโตคือการประกาศต่อโลกว่าฉันชนะอีกครั้ง มีเรื่องเล่าของนักธุรกิจจีนคนหนึ่งนะคะ ก็คือเขามีเงินเหลือใช้มากพอที่จะใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องทำอะไร แต่เขาก็ยังลุกขึ้นมาลงทุนในโครงการใหม่ๆทุกปี มีคนถามว่าทำไมไม่หยุด คำตอบที่เขาบอกก็คือเรียบง่ายมาก เขาบอกว่าถ้าไม่มีสนามให้สู้ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร ความคิดนี้เองค่ะที่ทำให้พวกเขาไม่ยอมหยุดอยู่กับที่ ต่อให้รวยแค่ไหนก็ยังหาพื้นที่ใหม่ให้พิชิต เพราะเงินซื้อความสะดวกสบายได้ แต่ชัยชนะต่างหากที่ซื้อความรู้สึกยิ่งใหญ่ในใจคน นี่คือสิ่งที่หลายคนพลาด เราเฝ้าแต่หาเงินเพื่อความปลอดภัย แต่ลืมไปว่า ความสำเร็จนั้นจริงๆ มันมาจากการได้เอาชนะทั้งโลกภายนอก และก็เอาชนะความกลัวในใจตัวเอง ใครที่เข้าใจสิ่งนี้ เงินก็จะเป็นเพียงผลพลอยได้ แต่หัวใจของคุณจะเต้นแรงไปกับทุกก้าวเดิน ข้อ ห้า ศักดิ์ศรีจะต้องมาก่อน ในโลกตะวันตกนั้น เขาสร้างสถาบัน วางโครงสร้าง กองทุน และก็มูลนิธิ ให้เงินไหลเวียนไปได้หลายชั่วอายุคน ทุกอย่างอิงกับกฎเกณฑ์และก็ระบบที่มั่นคงเหมือนกับปราสาทหิน แต่ในโลกตะวันออก โดยเฉพาะเศรษฐีจีน พวกเขาสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือ ศักดิ์ศรีของตระกูล ทุกการลงทุน ทุกการขยับ ไม่ได้วัดเพียงกำไร แต่คือการสร้างชื่อเสียงที่ต้องสืบทอด ไม่ว่าจะเป็นการที่ลูกหลานตัวเองนั้นเรียนที่ไหน แต่งงานกับใคร ใช้ชีวิตแบบไหน ทั้งหมดคือภาพลักษณ์ของบ้านที่ต้องปกป้อง และก็ยกระดับให้สูงขึ้น มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ตระกูลเศรษฐีจีนตระกูลหนึ่ง ซื้อกิจการใหญ่ในต่างประเทศ ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนเพิ่ม ก็สามารถอยู่สบายไปหลายชั่วอายุคน มีคนถามว่าทำไมต้องเสี่ยงอีก คำตอบก็คือ เพราะว่าศักดิ์ศรีจะต้องยิ่งใหญ่กว่าความสบาย คำพูดสั้นๆ แต่ชัดเจนก็คือ เงินซื้อได้แค่ความสุข แต่ศักดิ์ศรีนั้นซื้อได้ด้วยความเคารพและก็การยอมรับในสายตาโลก นี่คือสิ่งที่ต่างออกไป ก็คือเงินอาจจะทำให้เรารวย แต่ศักดิ์ศรีคือสิ่งที่ทำให้ชื่อของเรานั้นคงอยู่ตลอดกาล เพราะว่าเงินนั้นสามารถหมดไปได้ แต่ชื่อเสียงที่สร้างไว้อย่างมั่นคง จะกลายเป็นมรดกที่สืบต่อแม้ว่าผู้สร้างจะไม่อยู่แล้วก็ตาม ในบทเรียนนี้สอนเรานะคะว่า ถ้าคุณทำธุรกิจเพียงเพื่อเงิน คุณก็จะได้เพียงแค่ตัวเลข แต่ถ้าคุณทำเพื่อต่อยอดศักดิ์ศรี คุณก็จะได้ทั้งความมั่งคั่ง และก็เกียรติที่จะถูกพูดถึงยาวนานกว่าชีวิตของคุณเอง ข้อ หก การรักษาหน้าตามีค่ามากกว่าเงินทอง ในสังคมจีนนะคะ คำว่าหน้าตาไม่ใช่เพียงแค่ภาพลักษณ์ แต่คือทุนที่ใหญ่ที่สุดที่คนคนหนึ่งมีอยู่ ต่อให้คุณมีเงินเป็นพันล้าน แต่ถ้าถูกทำให้อับอายต่อหน้าผู้คน ก็เท่ากับว่าคุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มเกม มีเศรษฐีจีนจำนวนมาก เขากล้าทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อกิจการใหญ่ หรือว่าร่วมลงทุนในโปรเจกต์ที่มีความเสี่ยงสูง ไม่ใช่เพราะว่าต้องการผลตอบแทนทางการเงินเท่านั้น แต่เพราะว่าต้องการรักษาศักดิ์ศรี และก็แสดงให้เห็นว่าตระกูลของเขายังมีพลัง มีอิทธิพล และก็ยังคู่ควรกับการถูกยกย่องในวงสังคม มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าในงานประมูลภาพวาดระดับโลกนะคะ มีเศรษฐีจีนคนหนึ่งสู้ราคากับนักธุรกิจตะวันตก และผลลัพธ์ก็คือราคาพุ่งเกินกว่ามูลค่าที่แท้จริงหลายเท่า แต่เขาก็ยังสู้ต่อจนชนะ หลังจากจบงานมีคนถามว่าทำไมถึงยอมจ่ายแพงขนาดนั้น เขายิ้มแล้วก็ตอบว่า ผมไม่ได้ซื้อแค่ภาพ แต่ซื้อเกียรติยศให้กับวงตระกูล นี่แหละค่ะ คือการเสียหน้าไม่ได้ ก็เลยต้องเสียเงินมากกว่าหลายเท่า เพราะสำหรับพวกเขา เงินคือของที่หามาใหม่ได้เสมอ แต่ถ้าเสียหน้าไปแล้ว ไม่มีอะไรที่ซื้อคืนมาได้ง่ายๆ หน้าก็คือความเชื่อถือ คือเกียรติที่จะเปิดประตูสู่โอกาสมหาศาลในอนาคต และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเศรษฐีจีนถึงใช้เงินไม่ต่างจากอาวุธที่คอยปกป้องเกียรติภูมิของตัวเอง บทเรียนที่เราควรจำก็คือ อย่าคิดแค่เพียงหาเงินให้ได้มากที่สุด แต่จะต้องรักษาชื่อและเกียรติของตัวเองด้วย เพราะเงินอาจจะหมดไปได้ในวันหนึ่ง แต่ชื่อเสียงที่สร้างไว้อย่างมั่นคง ก็จะกลายเป็นทุนที่จะทำให้คุณก้าวต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ข้อ เจ็ด ออกล่าโอกาสไม่เอาแต่เฝ้าสมบัติ คนที่รวยเร็วแบบเศรษฐีจีน เขาไม่ใช่พวกที่เอาแต่เฝ้าเงินอยู่ที่บ้าน แต่เขาคือนักล่าตัวจริง เส้นทางชีวิตเต็มไปด้วยการสอดส่อง มองหาโอกาสใหม่ๆทุกนาที ดีลใหญ่ๆไม่ได้เกิดในห้องประชุมหรู แต่เกิดขึ้นบนโต๊ะเหล้าที่มีเสียงเพลงกลบความเงียบ โต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ หรือแม้แต่ห้องคาราโอเกะที่มีไฟวับวับแวมแวม เศรษฐีแบบนี้เขาไม่ได้รอให้ทุกอย่างพร้อม เพราะเขารู้ว่าความพร้อมนั้นคือคำลวงโลก ยิ่งรอยิ่งเสียโอกาส คนที่เอาแต่เฝ้าสมบัติก็จะได้รับแต่ความสบายชั่วคราว ส่วนคนที่ออกไปล่าโอกาสก็จะได้อาณาจักรใหม่เพิ่มขึ้นทุกปี เคยมีเศรษฐีจีนรายหนึ่งเขาบอกว่า เขาเจอดีลอสังหาริมทรัพย์ฮ่องกงในงานเลี้ยงตอนค่ำ ฟังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เขาตัดสินใจโอนเงินมัดจำทันทีในวันรุ่งขึ้น นี่แหละค่ะ คือความต่างระหว่างคนที่นั่งเฝ้ากับคนที่พุ่งไปล่า ในส่วนของฝั่งตะวันตกอาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนในการตรวจสอบ แต่ฝั่งจีนเพียงแค่วันเดียวก็พร้อมที่จะเปิดเกม บทเรียนของเรื่องนี้ก็คือ ชีวิตที่มัวแต่เก็บทุกอย่างไว้ใต้หมอน ไม่เคยทำให้ใครยิ่งใหญ่ การเอาแต่เฝ้าสมบัติเก่าไม่เคยเปลี่ยนชีวิตใครให้เหนือขึ้น แต่การกล้าออกไปล่าโอกาสใหม่ๆทุกวันต่างหาก ที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีพันล้านได้ ข้อ แปด พร้อมเปลี่ยนทิศตลอดเวลา ในโลกธุรกิจที่โหดร้าย ความแข็งทื่อคือใบตาย แต่ความยืดหยุ่นคืออาวุธลับ เศรษฐีจีนเข้าใจสิ่งนี้ดีกว่าใคร วันนี้คุณอาจจะเห็นเขาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ แต่พรุ่งนี้เขาอาจจะปิดดีลใหญ่ในวงการเทคโนโลยี หรือข้ามไปเล่นคริปโตโดยที่ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย เพราะพวกเขารู้ว่าไม่มีตลาดไหนรุ่งเรืองไปตลอดกาล ตลาดอสังหาที่เคยทำเงินมหาศาล อาจจะตันลงภายในไม่กี่ปี อุตสาหกรรมที่เคยมั่นคง อาจจะล่มสลายในชั่วข้ามคืน ถ้าคุณยังดื้ออยู่ที่เดิม คุณก็จะล้มไปพร้อมกับตลาดนั้น แต่ถ้าคุณพร้อมเปลี่ยนทิศ คุณก็จะยืนอยู่ได้ในทุกสนาม มีตัวอย่างหนึ่งนะคะของนักธุรกิจจีน เขาเริ่มจากโรงงานสิ่งทอ เมื่อเห็นว่าตลาดส่งออกเริ่มถดถอย เขาก็ปิดโรงงานทันที แล้วก็หันไปลงทุนในธุรกิจมือถือที่เพิ่งเกิดใหม่ในประเทศ ตอนนั้นหลายคนหัวเราะว่าเขาเพ้อฝัน แต่เพียงสิบปีต่อมา เขาก็กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทเทคโนโลยีที่ส่งออกมือถือไปทั่วโลก ความกล้าหันพวงมาลัยอย่างฉับพลันนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เขาไม่เพียงรอด แต่ยังรวยมหาศาลอีกด้วย เศรษฐีจีนไม่ได้เชื่อว่าความมั่นคงคือการยึดติด แต่เชื่อว่าความมั่นคงคือการพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนได้ทุกเมื่อ ชีวิตก็เปรียบเสมือนแม่น้ำ สายน้ำที่นิ่งคือสายน้ำที่ตาย แต่สายน้ำที่ไหลเชี่ยว เปลี่ยนทิศ เปลี่ยนทางได้ตลอดเวลานั่นแหละค่ะ คือสายน้ำที่หล่อเลี้ยงผู้คน บทเรียนนี้สอนเราว่า จงอย่าเสียเวลายึดติดกับสิ่งที่เคยทำกำไร แต่ให้ถามตัวเองเสมอนะคะว่า ตลาดหน้าใหม่อยู่ตรงไหน เพราะว่าใครที่มองเห็นเร็ว และก็กล้าเปลี่ยนทิศทันที คนคนนั้นก็จะเป็นเจ้าของคลื่นลูกใหม่ก่อนใคร ข้อ เก้า ความขัดแย้งคือเรื่องธรรมชาติ ความมั่งคั่งที่รุ่นหนึ่งสร้างขึ้นมา ก็มักจะเปื้อนด้วยหยาดเหงื่อและก็เลือดตาแทบกระเด็น ทุกบาททุกสตางค์มาจากการเสี่ยงตายบนสนามธุรกิจ ข้ามภูเขาแห่งความยากจน ฝ่าคลื่นการแข่งขันที่ไร้ความปราณี จนก่อร่างเป็นอาณาจักรธุรกิจใหญ่โต แต่เมื่อถึงรุ่นที่สอง เรื่องราวกลับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ลูกหลานที่เติบโตมากับความสะดวกสบาย ไม่ได้ผ่านความอดอยากเหมือนพ่อแม่ จึงไม่อยากอยู่ในกรอบเดิมๆ บางคนก็ไม่อยากสืบต่อโรงงาน ไม่อยากจะนั่งเก้าอี้ในบริษัทที่ตระกูลปั้นมาด้วยเลือดเนื้อ แต่กลับอยากจะไปทำสตาร์ทอัพเกม อยากลองคริปโต อยากจะบินไปหาความฝันของตัวเอง ผลลัพธ์ก็คือความตึงเครียดที่ก่อให้เกิดรอยร้าวในครอบครัว หลายคนมองว่าความขัดแย้งคือหายนะ แต่เศรษฐีจีนกลับมองว่านี่คือธรรมชาติของการเติบโต เพราะถ้าไม่มีความแตกต่างทางความคิด โลกนี้ก็คงไม่ได้เกิดธุรกิจใหม่ๆ ลูกหลานที่ไม่อยากสืบต่อกิจการโรงงาน อาจจะสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ทำกำไรได้เร็วกว่าธุรกิจดั้งเดิมหลายสิบเท่า ความไม่เห็นด้วยในวันนี้ อาจจะกลายเป็นกุญแจเปิดประตูสู่ความร่ำรวยในวันหน้า มีตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นลูกชายของมหาเศรษฐีโรงงานสิ่งทอ ก็ได้ประกาศกลางห้องประชุมว่า ธุรกิจของพ่อไม่ใช่ความฝันของเขา คำพูดนั้นก็แทงใจคนทั้งโต๊ะ แต่เพียงไม่กี่ปีต่อมา เขากลับสร้างบริษัทเทคโนโลยีที่เติบโตเร็วกว่าธุรกิจดั้งเดิมทั้งหมดที่ครอบครัวถืออยู่ซะอีก สิ่งที่รุ่นพ่อสร้างก็คือรากฐาน แต่สิ่งที่รุ่นลูกเลือกก็คืออนาคตที่ต่างออกไป และผลลัพธ์ก็คือการขยายความมั่งคั่งไปอีกทิศทาง บทเรียนของเรื่องนี้ก็คือ ความขัดแย้งไม่ใช่สัญญาณของการล่มสลาย แต่คือสัญญาณที่บอกว่ามีบางอย่างกำลังจะเปลี่ยน ความคิดที่ไม่ตรงกันก็ไม่ได้แปลว่า ครอบครัวจะแตกหักเสมอไป แต่มันอาจจะหมายถึงเส้นทางใหม่ที่จะพาไปสู่ความมั่งคั่งที่รวดเร็วและก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ข้อ สิบ เงินผูกกับอำนาจเสมอ ในแผ่นดินจีน ความรวยนั้นไม่เคยยืนอยู่ลำพังได้ เงินจำนวนมหาศาลอาจจะทำให้คุณมีธุรกิจ มีตึก มีโรงงาน แต่ถ้าไม่มีอำนาจมาคอยปกป้อง เงินนั้นก็เหมือนกับปราสาทที่สร้างบนทราย โดนคลื่นเพียงระลอกเดียวก็พังทลายได้ในทันที เศรษฐีจีนเขารู้กติกานี้ดี พวกเขาไม่ได้รวยเพราะความเก่งด้านการค้าเพียงอย่างเดียว แต่เพราะว่ารู้จักเข้าเกมการเมืองให้ถูกจังหวะ เครือข่ายของรัฐ พรรค และก็ผู้มีอำนาจ คือกำแพงสูงที่ใครๆจะต้องรู้จักปีน บางครั้งเงินจำนวนพันล้านไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเพื่อขยายธุรกิจ แต่คือบัตรผ่านด่านเพื่อให้ธุรกิจเดินต่อได้ มีเรื่องเล่าหนึ่งนะคะ เขาบอกว่านักลงทุนจีนรายหนึ่งกำลังสร้างโครงการใหญ่ แต่เจออุปสรรคด้านกฎหมาย หากเป็นนักธุรกิจธรรมดาอาจจะหยุดเพราะว่าติดขัด แต่เขากลับเลือกเดินอีกทาง ใช้เครือข่ายความสัมพันธ์เจาะเข้าไปถึงคนที่มีอำนาจ เพียงแค่ไม่กี่เดือน โครงการที่เคยหยุดนิ่งก็กลับกลายเป็นความจริง นี่ไม่ใช่เพราะว่ามีเงินเพียงอย่างเดียว แต่เพราะเข้าใจว่าเงินจะต้องเดินคู่กับอำนาจ คนที่ไม่เข้าใจเกมนี้ก็มักจะรวยได้ไม่นาน ถึงแม้ว่าจะกอบโกยเงินได้แค่ไหน สุดท้ายก็ล้มเพราะว่าไม่มีเกราะป้องกัน แต่ในทางกลับกัน คนที่มองเห็นความจริงข้อนี้ ย่อมรู้วิธีสร้างสมดุลระหว่างกำไรกับอำนาจ และก็ทำให้ความมั่งคั่งของพวกเขายืนยาวมากกว่าใคร บทเรียนข้อนี้ก็คือ ในเส้นทางการสร้างตัว เงินอาจจะเป็นแรงขับ แต่ถ้าอยากจะยืนระยะให้ยาวนาน ก็จะต้องเข้าใจระบบอำนาจที่อยู่เบื้องหลังเศรษฐกิจทั้งหมด ถ้าเกิดว่าใครที่เข้าใจและก็เล่นเกมนี้ได้ถูกต้อง คนนั้นถึงจะสามารถยืนอยู่บนยอดพีระมิดได้นานกว่าคนอื่นนั่นเอง ข้อ สิบเอ็ด พร้อมที่จะเสี่ยง ในโลกของเศรษฐีจีน ความเสี่ยงไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลบเลี่ยง แต่คือเวทีที่ต้องก้าวขึ้นไป เพราะเขารู้ว่าโอกาสที่แท้จริง มักไม่เคยมาในเวลาที่คุณพร้อม บางครั้งมันโผล่มาตอนกลางดึก แค่เสี้ยววินาทีที่คุณลังเล อาจจะหมายถึงการพลาดสมบัติเป็นพันล้าน จึงไม่น่าแปลกเลยที่การโทรศัพท์ตอนตีสามเพื่อโอนเงินพันล้าน จะกลายเป็นเรื่องปกติของพวกเขา เพราะว่าโอกาสไม่ได้รอให้พระอาทิตย์ขึ้น โอกาสไม่ได้ถามว่าคุณนอนพอหรือยัง แต่ถ้าคุณไม่คว้าไว้ มันก็พร้อมที่จะหายไปได้ตลอดกาล มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือมีนักลงทุนจีนรายหนึ่งได้ตัดสินใจเข้าซื้อกิจการเหมืองแร่ในต่างประเทศ ทั้งที่ตอนนั้นยังมีปัญหาทางกฎหมายและแรงงานไม่แน่นอน แต่เขาเชื่อว่าถ้ารอให้ทุกอย่างชัดเจน คนอื่นก็จะแห่เข้ามาก่อน เขาก็เลยยอมเสี่ยง ลงทุนทันที แต่สิบปีผ่านไป เหมืองนั้นก็กลายเป็นแหล่งทรัพยากรหลักของภูมิภาค สามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาลให้มากกว่าที่ใครคิด บทเรียนของเรื่องนี้ก็คือ คนส่วนใหญ่เอาแต่ถามว่า ถ้าเสี่ยงแล้วแพ้ล่ะจะทำอย่างไร แต่คนจีนถามกลับว่าถ้าไม่เสี่ยงแล้วพลาดโอกาสไป จะเสียหายแค่ไหน มุมมองต่างกัน คำตอบก็ต่างกัน และเส้นทางชีวิตก็ไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ความปลอดภัยอาจจะทำให้คุณอยู่รอด แต่ความเสี่ยงคือสิ่งเดียวที่ทำให้คุณก้าวขึ้นไปยืนเหนือคนอื่นได้ ข้อ สิบสอง รวยเงียบไม่ใช่สไตล์ของคนจีน ถ้าเป็นฝั่งตะวันตก หลายคนก็คงเชื่อว่าความเงียบคือความปลอดภัย รวยแค่ไหนก็ซ่อนเอาไว้ เก็บเงินไว้ในกองทุน ไม่โอ้อวด ไม่ดึงดูดสายตาของคนอื่น แต่ในโลกของเศรษฐีจีน ความคิดนั้นกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง เพราะพวกเขาเชื่อว่ารวยแล้วก็ต้องให้โลกได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นรถหรูหรือว่าบ้านหลังใหญ่ หรือการลงทุนมหาศาลที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในตลาด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงความฟุ่มเฟือย แต่คือการประกาศชัยชนะต่อผู้คนรอบตัว เป็นการบอกว่าฉันไม่เพียงมีเงิน แต่ฉันชนะเกมชีวิตแล้ว มีเรื่องเล่าเขาบอกว่าเศรษฐีจีนคนหนึ่งเคยซื้อเรือยอชต์หรูที่ท่าเรือต่างประเทศในราคามหาศาลมาก นักธุรกิจฝั่งตะวันตกถามว่ามันคุ้มจริงไหม เขาก็ยิ้มแล้วก็ตอบสั้นๆว่ามันคุ้มถ้ามันจะทำให้ทุกคนจำชื่อฉันได้ ประโยคนี้สะท้อนชัดๆเลยนะคะว่าเงินสำหรับพวกเขาไม่ได้ซื้อเพียงสิ่งของ แต่ซื้อเกียรติ สถานะ และก็การยอมรับจากสังคม นี่แหละค่ะ คือแรงผลักดันที่ทำให้เศรษฐีจีนไล่ล่าความสำเร็จแบบไม่หยุด พวกเขาไม่ได้แค่วิ่งตามเงินเพียงอย่างเดียว แต่ต้องการให้เงินนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะที่โลกจะต้องหันมามอง บทเรียนที่ซ่อนอยู่ก็คือ ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการมี แต่คือการใช้ให้เกิดพลัง ใช้เพื่อสร้างอิทธิพล ใช้เพื่อประกาศจุดยืนว่า ชีวิตของฉันมาไกล และฉันก็ไปได้ไกลกว่าที่ใครคิด และข้อคิดสุดท้าย เศรษฐีจีนได้สอนให้เราเห็นว่า ความรวยนั้นไม่ได้มาจากการเก็บรักษาเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการวิ่งไล่ล่าโอกาส การลงมือเร็ว แล้วก็พร้อมเสี่ยงในแบบที่คนอื่นไม่กล้าทำ เพราะว่าสุดท้าย โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่คิดเก่งที่สุด แต่จะให้รางวัลกับคนที่กล้าทำ และก็กล้าเร็วที่สุดต่างหาก และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ